สวัสดีครับผมพีคนนอกกรุงนะครับสำหรับ EP นี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมือใหม่หัดขับหรือว่าออกรถใหม่นะครับแล้วก็ วิ่งใช้งานเป็นเวลา1ปีนะครับผมซึ่ง แต่ละปีเราต้องมาทำประกัน ทำพรบแล้วนะครับผมก็ ตัวพรบ ก็ได้มาเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับไปทำประกันแล้วก็พรบ เรียบร้อยจะได้ใบนี้มานะครับผมให้เพื่อนๆเก็บใบพรบไว้นะครับก็จะมีส่วนข้างล่างแล้วก็ส่วนข้างบนที่เราต้องเก็บไว้ส่วนนี้ซึ่ง ที่ผมจะแนะนำนี่คือ เราจะต้องไปต่อภาษีประจำปีนะครับผม ปีหนึ่งอะ ประกันพรบภาษี ซึ่งเราจะต้องไปทำเองทั้งหมดนะครับแล้วก็ไปต่อที่ขนส่งประจำจังหวัดหรือว่าในกรุงเทพก็มีหลายเขตนะครับผมก็สามารถไปติดต่อ ไปขอต่อภาษีได้ และวันนี้คลิปนี้นะครับผมจะมา แนะนำมือใหม่นะครับไปต่อภาษีประจำปีสำหรับรถของเรานั่นเองนะผมที่เป็นป้ายสี่เหลี่ยมนั่นที่ติดด้านซ้ายของรถนะครับผมนั่นคือป้ายภาษีผมก็หมดเดือนกุมภา64นะครับอันนี้ผมก็ต้องไปต่อแล้ว เดือนนี้ก็เป็นกุมภานะครับผมวันที่10กุมภา64ผมก็ต้องไปต่อถึงปี65คือ1ปีนั่นเองครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าการ เลื่อนล้อต่อภาษีประจำปีเนี่ย มันเป็นอย่างไรใช้เวลากี่นาทีนะครับจากที่เราเข้าไป แล้วก็ต่อภาษีแล้วออกมานะครับมันใช้เวลาเร็วแค่ไหนนะครับผมแล้วก็เสียภาษีต่อปีเนี่ยสำหรับ Jazz GK นะผม เครื่องยนต์ 1,500 เนี่ยจะเสียภาษีประจำปีเท่าไหร่นะครับสำหรับมือใหม่จะได้ดูเป็นแนวทางแล้วก็เตรียมเอกสารไป ให้พร้อมเตรียมเงินนะครับเงินก็ประมาณ 2,000 นะ เงินประมาณ 2,000 ที่ผมเตรียมไปนะครับว่าเราจะเสียประมาณเท่าไหร่นะครับผมเดี๋ยวเรามาบอกตอนที่เราเข้าไปต่อเรียบร้อยนะผมซึ่งในเขตกรุงเทพเนี่ยเขาจะมีโครงการว่าเลื่อนล้อต่อภาษีคือมันจะเร็วมากไม่กี่นาทีก็เสร็จคือเราไม่ต้องไปต่อคิวอยู่ด้านใน ขนส่งในตึก ซึ่งมันสะดวกต่อเรามากครับผมสำหรับ เราเข้าไปปุ๊บต่อคิวเสร็จปุ๊บ เลื่อนล้อต่อภาษีกันเดี๋ยวเราไปดูกันซึ่งวันนี้ผมจะไปต่อที่ขนส่งบางขุนเทียนนะครับ ใบพรบที่เราไปต่อคู่กับประกันครับประกันเราก็เก็บไว้ แล้วก็เอาแค่พรบไปที่มีส่วนข้างล่างนี่ครับผม ส่วนข้างล่างนี่ ใบพรบ โอเค อันนี้เป็นประกันของกรุงเทพนะเขาก็แถมไอ้ตัวนี้มาด้วย ไอ้ตัวพลาสติกเอาไว้ติดยึดที่ตัวกระจก แล้วก็เอาใบพรบที่เป็นสี่เหลี่ยมเอามาใส่อยู่ในนั้น สะดวกครับก็แถมมาให้ด้วยเวลาเราทำประกันทำพรบคู่กันเนี่ยเดี๋ยวผม จากที่ผมได้ใบพรบมานะเดี๋ยวผมจะติดให้ดูให้เพื่อนๆดูนะครับสำหรับมือใหม่นะ จะได้รู้กันโอเคครับเดี๋ยวเราขับรถออกไปที่กรมขนส่งนะครับแล้วก็ไปเลื่อนล้อต่อภาษีกันนะผม ครับผมตอนนี้ก็ขับออกมาเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเราจะไปตามแมปนะครับไปที่ขนส่งบางขุนเทียนกันนั่นเองนะผมเพื่อไปเลื่อนล้อต่อภาษีประจำปีของรถเราครับผม เดี๋ยวเราจะออกเส้นบางขุนเทียนชายทะเล ผมก็ออกมาจาก เซ็นทรัลนะครับ ข้างหลังเซ็นทรัล แล้วเราก็ออกที่เส้นบางขุนเทียนชายทะเล ยิงตรงไปเลยนะครับจะอยู่ซ้ายมือนะ เพื่อนๆมือใหม่ก็สามารถดูตาม Google Map ได้เลยนะครับพิมพ์ชื่อ ขนส่งบางขุนเทียนนะครับ แล้วก็มาร์กจุดขับมาตามได้เลย รถจะเยอะนิดนึง ตอนนี้ก็เกือบเที่ยงนะ 11:30 นครับ ตอนแรกผมว่าจะออกมาประมาณสัก 8-9 โมงครับแต่ว่าตื่นสาย รถเยอะนิดนึง ประกันของ jazzgk ที่ผมดูมานะครับประกันชั้นหนึ่งก็อยู่มาสัก 17,000 ถึง 20,000 กว่าๆนะครับแล้วแต่ ประกันบริษัทประกันต่างๆนะแล้วก็ตัวพรบก็600กว่าบาทนะครับพรบ600แล้วก็มีค่าแวต3 บาทนะไอ อากรสแตมนะครับ3 บาทก็กลายเป็นรวมแบบ 7% 646 บาทประมาณนี้ครับ ตัวพรบ ไป รถเยอะค่อยๆไปครับ ไปขวาเลยเรา เส้นด้านหลังก็เป็นบางบอนนะครับเราก็ข้ามสะพาน ไปฝั่งบางขุนเทียน ตัดกับเส้นพระรามสองด้านล่างเส้นพระรามสอง พ้นจากสี่แยกไฟแดงแล้วก็มาข้ามสะพาน ตัด ทางยูเทิร์นข้างใต้เนี่ยครับไปนิดหนึ่งก็ถึงละ ขนส่งบางขุนเทียนเรา โอเคนี่ครับผม เลื่อนล้อต่อภาษี โอเค นี่ครับเลื่อนล้อต่อภาษีแต่ว่าทำไม เขาให้เราออกมาทางนี้ไอคนเบิกโบกมือเมื่อกี้ ขอ ไปต่อคิวก่อน เลื่อนล้อต่อภาษีครับผมเนี่ย เลื่อนล้อต่อภาษี เราต่อภาษีกัน เดี๋ยวเราจับเวลานะครับตอนนี้ก็เป็นเวลา 11:40 น.นะ ว่าจะเสร็จประมาณกี่นาที กับการเลื่อนล้อต่อภาษีนะครับก็จะมีป้ายเลย ยื่นชำระ1คันต่อ1เล่มนะครับผม เดี๋ยวเรารอกันเพราะว่ามันมีแถวนู้นแถวนี้นะครับมีสองฝั่งนะ ตรงนู้นไอ้ห่างแถวน่าจะยาวเขาเลยปัดให้เรามาตรงนี้ เรามาดูกัน เนี่ยมันเขาจะโค้งเนี่ยครับ โค้งไปตรงนู้น แป๊บเดียว เวลาจริงๆก็ ใช้กับการ ต่อคิวนี่ครับจะนาน แต่ว่าเวลาเราไปถึงคิวแล้วมันจะเร็วไง เดี๋ยวรอดู เนี่ยห่างแถวไปถึงนู่นเลย ผ่านมา6นาทีแล้วนะครับผมตอนนี้6นาที นู่นนะครับผมจุดที่ มี2ตู้นะตู้1กับตู้2ไม่น่าเกิน20นาทีนะครับไม่น่าเกินนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกัน ตอนนี้ก็ จะ10นาทีละ7นาทีแล้วครับตอนนี้ น้ำสูงความสูงรถก็ไม่เกิน2.40 เมตรนะครับขอระบุไว้อยู่เพราะว่าเขามีคานด้านบนนะ สูงกว่านี้มาติดเข้าไม่ได้นะครับเพื่อนๆที่ รถ ขนส่งอะ สูงกว่านี้ไม่ได้2.40 เมตร ตอนนี้ผ่านไป10นาทีแล้วนะเมื่อกี้มัน40ใช่ไหมที่เราเริ่มนับ40มา50แล้วครับ10นาทีอ่ะ เพื่อนๆมือใหม่ที่อยากจะสอบถามเรื่องรายละเอียดนะครับก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปกันได้เลยนะครับผม เรื่องเอกสาร ภาษี เสียเท่าไรรู้อะไรเงี้ยครับเรามาร่วมพูดคุยกันได้ นะครับเลื่อนล้อต่อภาษี2ช่อง2ตู้ โอเคใกล้ๆถึงแล้วครับ ประมาณสัก2 คัน โอเคใกล้ๆถึงนะครับเรา เรียบร้อยถึงแล้วเรา ครับ
จับเครื่องหน่อย
ครับ
เล่มสำเนา
เอาได้ โอเค
ถ่ายไว้ยังคะ
ถ่ายแล้วครับผม อันนี้ก็ได้อันนี้ไปก็ได้ โอเค เล่มทะเบียน เรียบร้อยแล้วครับ โอเคเรียบร้อยแล้วก็ออกมาเลย อีกใบหนึ่งก็เป็นตัว สำเนาเล่มทะเบียนนะ สำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับผม สำเนาเล่มทะเบียนแล้วก็ ใบ เดี๋ยวเราจอดก่อน หาที่จอดแป๊บ ก็จอดเก็บเอกสารสักครู่ โอเค ได้มันเรียบร้อย หมดปี65ของใหม่นะครับเดือนกุมภาพันธ์65นะครับของเรา สำเนาเล่มทะเบียนรถแล้วก็ใบพรบนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นตัว ใบภาษีของเรานั่นเอง เรียบร้อยก็เสียภาษีอยู่ที่ jazzgk เครื่อง 1,500 นะครับนี่ ความจุรถ 1497 ซีซีนะครับผม 1,645.50 สตางค์ เรียบร้อย นี่ครับขอจะฉีกตัวข้างล่างไปนะ ตัวพรบเราเรียบร้อยละ โอเคเดี๋ยวผมจะข้ามมาติด ใบพรบฝั่งนี้ก่อน โอ้ย เนี่ยครับของเก่า ก็เป็นอย่างนี้นะเดี๋ยวผมจะมาติด แต่เราต้องฉีกตัวจุดปะตัวนี้ออกก่อนนะครับ จุดปะ ฉีกออกเลย ปีหน้าเราก็มาต่อใหม่นะครับ เก็บเอาไว้ ของเก่าแกะออกเลยนะครับของเก่าของผม ปี64หมดไปแล้วแกะเดี๋ยวเราก็ทิ้ง เดี๋ยวขอแปะตัวนี้เข้าไปอันนี้คือเราก็มาใส่ตรงนี้ได้นะครับนี่ของตัวกรุงเทพ ประกันอุบัติเหตุหรือว่าอะไรเงี้ยเขาก็มีเบอร์ กรุงเทพประกันภัยนะครับตัวแถมตัวซองนี้มาให้ แล้วเราก็มาใส่ ด้านหน้า แปะติดตรงกระจกด้านซ้ายนะครับ เดี๋ยวขอแปะก่อน นี่ไง เป็นอย่างนี้แล้วเราก็มาแปะ ด้านหน้า มันลอกได้นะครับมันไม่ได้เป็นกาวนะมันเป็นแค่สุญญากาศ ถ้าเกิดเพื่อนๆแปะไม่ตรง ก็ดึงออกแล้วก็แปะใหม่นี่ โอเค แล้วก็ลอกออกถ้าเกิดไม่ตรงนิดนึงเนี่ย โอเค เอาให้มันพอดีเป๊ะ เอ้ยพอดีไป โอเคเรียบร้อย ถือว่าโอเคนะ ตรงละเดี๋ยวไปดูด้านนอก ไปดูด้านนอกกันอันนี้ของเก่าเดี๋ยวเราก็ทิ้งละ ของเก่า เราขอเอาไปดูด้านนอกก่อน โอเคนะครับเรียบร้อยด้านนอก แต่อาจจะเป็นฟองนิดนึงเดี๋ยวค่อยไปไล่นะ ไปไล่นิดนึง โอเคเรียบร้อยประมาณนี้ ใช้เวลาประมาณสัก 18-19 นาทีนะครับสำหรับใครที่จะมาต่อภาษีแบบเลื่อนล้อต่อภาษีประจำปีนะครับผมครับผมการเลื่อนล้อต่อภาษีรถของเราก็เรียบร้อยนะครับใช้เวลาไม่เกิน 20 นาทีนะครับผมแล้วก็เอกสารนะครับผมสรุปไว้ก่อนนะครับเพื่อนๆมือใหม่ที่จะมาต่อภาษีนะครับ ก็มี1นะครับสำเนาเล่มทะเบียนรถ2ตัวพรบที่เราไปต่อประจำปีนะครับที่เราไปต่อคู่กับประกันรถนั่นเองนะครับจะมีพรบ มา1ใบนะแล้วก็เอาส่วนล่างมาให้เขาฉีกออกไปนะครับเพื่อต่อภาษีรถของเรานั่นเองนะผมสำหรับมือใหม่หัดขับหรือว่า ออกรถมาแล้ว1ปีเนี่ยเรายังไม่รู้เรายังไม่เคยต่อภาษีรถของเราอ่ะเราต้องใช้อะไรบ้างแล้วก็ เวลา ช่องทางไหนบ้างครับผมก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับผม ก็น่าจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆมือใหม่หัดขับกันทุกคนนะครับผมการต่อภาษีง่ายไว จ่ายแป๊บเดียวเรียบร้อยนะครับเราก็มาติด ได้เลยจากที่ผมติดให้ดูนะครับผมเมื่อกี้ ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะก็ฝากกันติดตามด้วยนะครับสำหรับคนนอกกรุงนะครับช่องนี้ก็ ผมก็พยายามที่จะ ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการดูแลรถของเราการต่อภาษีประจำปี การเปลี่ยนอะไรที่สมควรที่จะเปลี่ยนตามอายุการใช้งานนะครับสำหรับรถของผมเองนะแล้วก็เพื่อนๆที่ออกรถใหม่สามารถเข้ามาดูกันได้เป็นแนวทางนะครับก็น่าจะเป็นประโยชน์กันไม่มากก็น้อยนะครับผมก็สุดท้ายนี้ก็ฝากกันติดตามด้วยนะครับสำหรับคนนอกกรุงนะครับผมขอบคุณครับ